สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำเมนูข้าวคลุกกะปิกันนะคะ วัตถุดิบก็จะมีไข่ไก่ค่ะ มะม่วง หอมแดง แตงกวา ไก่เชียง ถั่วฝักยาว ผักชี กุ้งแห้ง พริกแห้ง พริกสด ไก่หวาน กะปิ แล้วก็ข้าวสวยค่ะ เริ่มทำกันเลยนะคะ เรามาทำในส่วนของไก่หวานก่อนค่ะ ก็จะมีอกไก่บด มีน้ำตาลทราย มีซอสปรุงรสฝาเขียวค่ะ แล้วก็น้ำมันหอย แล้วก็ซีอิ๊วดำค่ะ ค่ะ เราก็ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันเลยนะคะ การผัดไก่หวานนะคะ จะต้องใช้ไฟปานกลาง ผัดให้ส่วนผสมต่างๆเข้ากันได้ดี จะทำให้ไก่หวานนั้นนุ่ม และมีรสชาติที่อร่อยด้วยค่ะ ตอนนี้ไก่หวานใช้ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเอาไปตักพักไว้ก่อนค่ะ เรามาทำในส่วนของไข่เจียวต่อเลยนะคะ ตีไข่เสร็จแล้วเราก็เติมน้ำปลานิดนึงค่ะ ต่อไปเรามาหั่นไก่เชียงกันเลยนะคะ เรามาทอดไข่เจียวกันเลยค่ะ ไม่ต้องใช้ไฟแรงมากนะคะ เพราะว่าเราเจียวไข่ในลักษณะแบบบางค่ะ ต่อไปเรามาทอดไก่เชียงกันนะคะ
นี่ยังไงนะ อย่างนั้นที่เหรอ
เออ
ใช้ยังไง
คุณ
ก็
ให้พ่อกับแม่
อืม สั่งแกมาเหรอ
อืม
นี่ใส่ขยะใช่ไหม ดูเถอะเดี๋ยวไป ดูเอา เรื่อง แค่ผู้หญิงหน้าตาน่ารักก็
ต่อไปเป็น กุ้งทอดนะคะ ทอดกุ้งเสร็จแล้ว
เอา
แล้วก็ตามด้วยพริกแห้งทอดค่ะ เราเตรียมทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปจะเป็นขั้นตอนของการผัดกะปิค่ะ ใส่น้ำมันลงไปไม่ต้องเยอะนะคะ แล้วก็ใส่กะปิลงไปเลยค่ะ การผัดกะปินั้นเราต้องใช้ไฟอ่อนค่ะ เพราะว่าถ้าใช้ไฟแรงจะทำให้กะปินั้นไหม้แล้วก็มีรสชาติขมค่ะ เมื่อผัดกะปิเสร็จแล้วนะคะ เราก็ตักแบ่งออกไปไว้ก่อนค่ะ เทข้าวสวยลงไปค่ะ ผัดให้ข้าวกับกะปิเข้ากันค่ะ ผัดข้าวเสร็จแล้วนะคะ เราก็ตักใส่จานเลยค่ะ ต่อไปเรามาหั่นเครื่องข้าวคลุกกะปิกันเลยนะคะ ก็จะมีถั่วค่ะ ถั่วฝักยาว แล้วก็แตงกวา มะม่วง หอมแดง ต่อไปก็เป็นพริกขี้หนูนะคะ แล้วก็ไก่เชียง ไข่เจียว กุ้งทอด พริกแห้งทอด ไก่หวาน แล้วก็ผักชีค่ะ แล้วก็ตามด้วยมะนาวค่ะ ข้าวคลุกกะปิก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ